ประกาศฉบับที่ 8 เรื่องพายุมู่หลานลงวันที่ 11 สิงหาคม 2565 มาเช็คกันเลยว่าจังหวัดไหนจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วย ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย เมื่อเวลาตี 4ของวันนี้ 11 สิงหาคม 65 พายุโซนร้อนมู่หลานบริเวณอ่าวตังเกียได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน บริเวณเมืองกวนนินนะคะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 170 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด 21.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 107.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยและประเทศลาวตอนบนทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่ม จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักในวันนี้นะคะวันที่ 11 สิงหาคม 65 ได้แก่ ตากเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์อันนี้ในส่วนของภาคเหนือนะภาคอีสานมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์และมุกดาหารภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดมาดูในส่วนของวันที่12สิงหาคมบ้างค่ะภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกตากสุโขทัยและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลยหนองบัวลำพูหนองคายขอนแก่นอุดรธานีบึงกาฬสกลนครและนครพนมภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดวันที่13สิงหาคม65ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยและเพชรบูรณ์ ส่วนคลื่นลมมีกำลังแรงนะคะโดยคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงด้วยค่ะและฝนตกหนักด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย